วันนี้เรามาดูเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่ศิลาอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีของเลียนแบบทำออกมาแล้ว วันนี้เรามาดูวัคซีนป้องกันเหรียญปลอมกัน สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมปุ๊ร้อยเอ็ดเป็นประจำนะครับกับรายการแบ่งปันความรู้สอนดูเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับรุ่นพันพันล้าน รุ่นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของท่านอีกรุ่นหนึ่งที่มีของปลอมเลียนแบบออกมานะครับของที่ได้รับความนิยมย่อมที่จะมีของเลียนแบบออกมาเป็นธรรมดานะครับเพราะนั้นใครที่อยากมีความรู้อยากที่จะดูเป็นพลาดไม่ได้สำหรับ EP นี้นะครับ อันดับแรกผมขออนุญาตสอนการดูเหรียญปั๊มพื้นฐานให้กับใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้มีพื้นฐานกันนะครับ เหรียญปั๊มก็คือการใช้แม่พิมพ์บล็อกเหล็กที่แกะพิมพ์ออกมานะครับแกะบนเหล็กอ่อนนะครับ เมื่อได้รูปแบบที่ต้องการแล้วก็นำไปชุบแข็ง แล้วก็ ปั๊มลงบนโลหะอย่างเช่นแผ่นทองแดงหรือแผ่นเงิน ด้วย เครื่องจักรแรงดันสูงนะครับน้ำหนักมากๆกระแทกเข้าไปในแผ่นโลหะอย่างทองแดงหรือว่าเงินเนี่ยก็จะทำให้เกิดรอยยุบรอยนูนตามแม่พิมพ์ออกมาเป็นลักษณะรูปแบบเหรียญที่เรามองเห็นเนี่ยนะครับ ธรรมชาติของเหรียญที่เกิดจากการปั๊มกระแทกด้วยเครื่องจักรแรงๆแรงดันสูงๆเนี่ยนะครับ จะทำให้ บางพื้นที่เนี่ยเกิด ความตึงเรียบตึง แล้วก็รอยนูนเส้นสายต่างๆเนี่ยออกมาอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็จะมีความคมชัดมากๆนะครับ สำหรับใครที่มีพื้นฐานอ่านธรรมชาติพระแท้เป็น ก็จะดูได้ไม่ยากสามารถที่จะใช้พื้นฐานเนี่ย ดูได้เลยเหมือนกันนะครับ ของปลอมเลียนแบบที่ทำออกมาเนี่ย บางรุ่นก็จะมีหลายฝีมือแต่ส่วนมากก็จะถอดออกมาได้ไม่ค่อยเหมือนนะครับจะมีความเบลอมีความไม่เป็นธรรมชาติอยู่ในองค์พระเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนเหรียญแท้นะครับเหรียญแท้เนี่ยบางทีดูปั๊บก็แท้เลยนะไม่ต้องไปส่องยากดูยากนะครับ ซึ่ง การพิจารณาพระนั้นเราจะต้องเข้าใจธรรมชาติของการทำพระแต่ละรุ่นนะครับ อย่างเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญปั๊มก็จริงแต่ จะใช้เทคนิค ห่วงเชื่อมนะครับ เป็นการ ทำแบบ ผสมผสานระหว่างเก่าใหม่นะครับโบราณจะนิยมเหรียญห่วงเชื่อม นะครับรุ่นนี้นะครับเพื่อที่จะให้เหรียญออกมาสวยงามคลาสสิกผู้สร้างก็ได้ใช้รูปแบบ การเชื่อมห่วงอีกทีนะครับดังนั้นพระก็จะมี2ชิ้นงาน ชิ้นแรก ก็คือเหรียญนะครับ เหรียญที่เป็นเหรียญรูปไข่เนี่ย แล้วก็อาจจะมีเดือยจะงอยขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะเชื่อมกับห่วง นะครับห่วงก็จะเป็นลวดที่ดึงให้กลมแล้วก็นำมาเชื่อมด้วยโลหะ ประกบ อีกทีนะครับ เท่าที่พบเจอของปลอมเลียนแบบเนี่ยตอนนี้เนี่ย จะไม่ใช่ลักษณะที่เป็นการเชื่อมนะครับจะเป็นการถอดพิมพ์ทั้งห่วงและก็เหรียญเนี่ยแล้วก็ปั๊มออกมาเป็นชิ้นเดียวเลยแต่ของแท้ๆเนี่ยถ้าเราก็เข้ากล้องขยายเนี่ยนะครับ เราจะมองเห็นลักษณะของการ เชื่อมประสาน ด้วยโลหะนะครับ ระหว่างเหรียญกับห่วงนะครับ เรามาดูเนื้อนวะกันบ้าง นะครับ เห็นไหมครับ จะไม่ใช่งานชิ้นเดียวกัน นะเหมือนเราออกเหล็กนั่นแหละครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นงาน2ชิ้นที่เชื่อมกัน นะครับ ซึ่งโลหะที่นำมาใช้เชื่อมเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้เป็นจุดพิจารณาได้นะครับว่า เป็นของเลียนแบบหรือของแท้นะครับตอนนี้ก็อาจจะยังไม่มีของปลอมที่ทำขนาดนี้นะครับณเวลานี้นะครับอนาคตก็ไม่แน่นะครับ เท่าที่พบเจอในสนามตอนนี้ก็คือของปลอมเขาจะถอดมา แล้วก็ ปั๊มเป็นชิ้นเดียวไปเลยนะครับถ้าใครที่ ดูพระเป็นหน่อยก็แยกได้ไม่ยากนะครับ ธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้อย่างที่2นะครับเราพลิกมาด้านหลังเนี่ย เราจะเห็นร่องรอยของชนวนมวลสารที่เป็นคล้ายๆผงโรยลงไป แล้วก็ปั๊มออกมาพร้อมพระเนี่ยนะครับ ทุกเหรียญนะครับทุกเนื้อด้วยนะครับเนื้อนวะ เนื้อเงินซึ่งตำแหน่งก็จะไม่เหมือนกันนะครับผู้สร้างจะใช้ชนวนมวลสาร นะครับโรยและปั๊มเข้าไปในเหรียญอีกทีนะครับนี่คือธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้ที่ทุกเหรียญต้องมีนะครับ ต่อมานะครับในขั้นตอนการพิจารณาพระแท้เนี่ย เรามาดูตำหนิของเหรียญกันบ้างนะครับ จะสังเกตได้เลยเวลาหยิบเหรียญขึ้นมาเนี่ยนะครับดูตาเปล่าหรือว่า ส่องกล้องเนี่ยจะมองเห็นเส้นเสี้ยนเส้นขนแมวนะครับเยอะมากๆโดยเฉพาะบริเวณพื้นเหรียญ นะครับข้างๆหลวงปู่ยาวขึ้นไปจนถึงเหนือศีรษะท่านเนี่ยนะครับ นะครับ เยอะมากๆนะครับเพื่อนๆ เป็นการแกะบล็อกเกิดเป็นขนแมวนะของแท้ๆจะต้องมีทุกเหรียญและก็คมมากๆนะเรามาดูเนื้อนวะกันบ้าง นะครับวันนี้ผมมีตัวอย่างเป็นเนื้อเงินกับเนื้อนวะโลหะนะครับ เห็นไหมครับ เยอะมากๆนะครับ รวมทั้ง เส้นสายต่างๆที่เกิดจากการแกะบล็อกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกศา นะครับรอยเหี่ยวย่น บริเวณใบหน้าหลวงปู่เนี่ยนะครับเส้นเลือด ต่างๆนะครับ รอยเหี่ยวย่นบริเวณ ตรงคอท่านนะครับ ตามมือ คมชัดมากๆนะครับดูให้คมๆเข้าไว้นะครับตัวหนังสือต่างๆเนี่ยเป็นแท่ง คมนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับเพื่อนๆด้านล่างเมื่อเราส่องกล้องขยายเนี่ย นะเราจะมองเห็นรอยกลึงบล็อกหรือว่ารอยจิก ตามขอบเหรียญเนี่ยอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ โดยเฉพาะเนื้อเงินเนี่ย เราจะมองเห็นชัดมากๆนะครับเป็นรอยจิกคมๆเลยนะครับ รวมทั้งบริเวณด้านหลัง นะครับเห็นไหมครับ จะมีรอยจิกที่เกิดจากการปั๊มกระแทก นะครับขั้นตอนการปั๊มเนี่ยนะครับ บางคนก็จะเรียกรอยกลึงบล็อก นะครับ มากน้อยขึ้นอยู่กับโลหะด้วยนะถ้าเนื้อเงินเนี่ยเราจะมองเห็นชัดมากแต่ถ้าโลหะที่แข็งๆอย่างนวะก็อาจจะ มองเห็น อาจจะ drop ลงไปหน่อยนะแต่ก็มีนะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆก็พิจารณา หลายอย่างประกอบกันในเหรียญแท้แล้วกันนะครับ ตำหนิแต่ละจุดนี้ก็เป็น ตำหนิที่ใช้ประกอบการพิจารณานะครับรุ่นนี้เนี่ย ด้านหลังพื้นเหรียญนี่ก็จะมีเส้นขนแมวเส้นเสี้ยนเยอะมากๆนะ เอียงเข้าหาแสงไฟกระทบกับกล้องนะครับ เราจะมองเห็นเส้นเสี้ยน ที่เยอะนะเห็นไหมครับเป็นเส้นๆวิ่งอยู่โดยเฉพาะบริเวณตัวหนังสือเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ก็จะมองเห็นเส้นเสี้ยน นะครับรวมทั้งเส้นกระแส เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเยอะมากๆนะครับ เพื่อนๆจดจำธรรมชาติเหล่านี้ไว้ให้ดีนะครับ จุดต่อมาที่อยากให้เพื่อนๆจดจำก็คือโค้ดด้านหน้านะครับวส แล้วก็มีวงล้อมรอบจดจำลักษณะฟอนต์ให้ดีนะครับโค้ดจะต้องเป็นโค้ดตอกนะครับไม่ใช่โค้ดที่ถอดพิมพ์โค้ดตอกก็คือการใช้โค้ดหรือว่าแผ่นที่เป็นคมๆเนี่ยต่อเข้าไปในโลหะเหมือนเราตะปูจิ้มเข้าไปนะครับแต่ว่าจะแตกต่างตรงที่ตรงนี้เป็นตัวอักขระนะครับปั๊มลงไป กระแทกลงไปเนี่ยก็จะเกิดเป็นโค้ดขึ้นมานะครับรวมทั้ง เลขฟอนต์ที่ตอก run number เนี่ยนะครับจดจำลักษณะฟอนต์ให้ดีนะครับ แต่ละเนื้อก็จะตอกในตำแหน่งที่แตกต่างกันนะครับเป็นฟอนต์ไทย นะครับอย่างนวะก็จะตอกตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจดจำให้ดีนะครับแล้วก็ ตัวตัด สำหรับพระเนี่ยส่วนมากก็จะมีตัวตัดเดียวทุกรุ่นนะครับถ้าสร้างไม่ได้เยอะมากเนี่ยทางโรงงานก็จะทำตัวตัดเดียวยกเว้น พระที่สร้างเป็นแสนเหรียญหรือว่าหลายๆหรือว่าตัวตัดชำรุดอย่างเงี้ยก็อาจจะมีหลายตัวตัดแต่ เท่าที่ทราบรุ่นนี้น่าจะมีตัวตัดเดียวนะครับ วิธีการ สังเกตตัวตัดเนี่ยนะ ตัวตัดตอนนี้ ในวงการเนี่ยถือเป็นจุดจ่ายเงินได้นะครับสำหรับตัวตัดรุ่นนี้นะครับ จะมีจุดสังเกตค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพื่อนๆอาจจะ ซื้อไปหลายเหรียญแล้วก็ไปเทียบหาจุดจ่ายตังของตัวเองนะหรือใครจะดูแบบผมก็ได้นะครับ เราพลิกมาด้านหลังนะครับตรงคำว่า ถวายนะครับตรงนี้ยอยักษ์นะครับ เมื่อเราพลิกมาเนี่ยปั๊บนะครับเราจะเห็นตัวตัดนูน ตรงนี้เห็นไหมครับนูนๆเนี่ยนะครับ นะครับมีทุกเหรียญนะเรามาดูเนื้อเงินกัน นะครับ ถ้าเข้ากล้องขยายก็จะมองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับคำว่าถวายปั๊บเอียงมา เห็นไหมครับจะมีตัวตัดนูนอยู่ นะครับ เพื่อนๆอาจจะหาตัวตัดยุบตัวตัดนูนที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็ได้นะครับจะได้ไม่ เหมือนใครนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นตำหนิต่างๆในการพิจารณาเนี่ยให้เพื่อนๆดูประกอบกันหลายจุดนะครับเนื่องจากของเก๊อาจจะมี ทำได้บางจุดนะครับถ้าใครมีพื้นฐานการดูพระอ่านธรรมชาติพระเป็นก็จะไม่ยากนะครับแต่บางทีคนที่มือใหม่ อาจจะมีความชำนาญไม่มากพอก็แนะนำให้ฝึกดูบ่อยๆดูเหรียญจริงบ่อยๆนะครับ สิ่งสำคัญเลยต้องเคยเห็นของแท้นะครับ วันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดลาไปก่อนครับขาดตกบกพร่องสิ่งไหนก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครมีพระหลวงปู่มหาศิลาต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดทางร้านก็ยินดีรับเช่าให้ราคาดีนะครับส่งรูปมาตามไลน์ที่ขึ้นนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ